เอาละครับเสียงสัญญาณนกหวีดยาวเว้ยรอเดิน
โอ้เอาละครับมาและที่สำคัญครับเสมอในเวลาเนี่ยทำการยิงจุดโทษนะ
อ่ะ
นี่ครับมาแบบซันเดย์คนที่หนึ่งจุดที่หนึ่งคนที่สองจุดที่สองครับ
และเมื่อทำการแข่งขันพบกันหมดจนครบแล้ว
อ่าฮะ
นะเราจะนำที่หนึ่งของที่สองครับนะใครที่มีคะแนนมากสุด
จ้า
เราจะนำครับมาไปแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศด้วย
อ่าฮะ
เอาครับมาวันนี้ทอเจริญทรัพย์ครับอยู่ในชุดสีส้มๆส่วนห้องเย็นครับมาอยุธยาครับไทยถาวรครับอยู่ใน ตรงนี้ครับบอลทุ่มครับมาในจังหวะนี้
โอ้
โอ้แล้วก็กราบสวัสดีอินดี้สเตฟานด้วยโอ้โหเฮียเช็ดกล้องบ้างนะอินดี้นะ เอาครับมาใหม่ครับเอกภูมิ นี่ครับเอกภูมิครับมาขยับกลับมาครับมาให้มาที่เจ้าเจอิดสะเลดแล้วให้มาปั๊บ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 
แล้วก็
เลี้ยว
เรียบ
เลี้ยว
เรียบ
โล
โล
อาภิวัตแดง เฮือ
เฮียแล้ว
ไอสัตว์ออมเสือโหย
เฮียแล้ว
โอ้เอาครับพวกเราบอกว่าเป็นพยัคฆ์ร้ายครับแห่งเมืองกรุงเก่าครับ โอ้นี่ครับพวกเขาครับขึ้นนำแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์เลยครับ โอ้นี่แหละครับมาสำหรับทางด้านของ ดีแล้วครับมาเดี๋ยวมาดูครับมาว่าจะทำยังไงนะครับไทยถาวรครับหลังจากที่เราบอกว่ามีโอกาสครับหลายครั้งหลายคราวเอาแล้วครับมาแข่งขันในระบบพบกันหมดไหลมาใหม่ครับให้มันเจ้าเอกครับ เอาแล้วครับล่าสุดครับมาโค้ชเอกโทรุ
เฮียแล้ว
เฮียแล้วพับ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 
แหว อิสราเอล
น้อย
อิสราเอลแล้วก็
น้อย แล้วก็
สามราชบุรีผู้สินมาโอเคไม่ฟาวปะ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 ไปต่อแล้วก็
ใส่ซ้าย
เรียบ
เรียบโล
แต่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 
ปะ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  อัลมา
เฮียแล้ว
อะเฮือ
เฮียแล้ว
ปังหงาย
โอ้โหตีเพเป็นผลเสย
โอ้ยสาเหลือเชื่อเปล่าว่าเพมาเฉย
นี่แหละครับมาก็เราบอกว่าฟุตบอลเจ็ดคนนี้ออกได้ทุกหน้านะบอล โอ้โห ดีครับมาก็เราบอกว่าออกได้ทุกหน้าจริงๆครับแต่แบบนี้
เสียงแต่คงต้องขอ
แต่คงต้องขอลอง
โอ้นี่แหละเล่นของสูงซะแล้วครับมาเมื่อสกอร์สมันเกอ
เสมอกัน
เล่นแล้วก็ตีเพเฉย
เอาละครับรุดยาวมาทำให้จบดีเฮ้ย
เฮียแล้วเฮีย
เย้ ง เรียบร้อย
ปังหาย
ท็อปสิบขอบสนามวันนี้ขอเสนอคำว่า
ว่า
เฮียแล้วจี
แล้วจีบ
บ
อ่ะเฮือ
โอ้โห
มึง มึงคิดอะไร
โอ้โห power play ทำพังชิบหายแล้ว
อัลมอ
โอ้เอาละครับเมื่อมันพังได้มันก็จะได้ได้ครับสำหรับจังหวะนี้ต้องมารอลุ้นครับพวกเขาจะตี